ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจกับแนวโน้มการลงทุน เมื่อพูดถึงระบบเศรษฐกิจ หลายคนอาจคิดถึง จี ดี พี การจ้างงาน หรือการส่งออก แต่สิ่งหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญไม่แพ้กันก็คือ ปริมาณเงินในระบบ เพราะเงินเปรียบเสมือนเลือดที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ การมีเงินมากหรือน้อยเกินไป ล้วนส่งผลโดยตรงต่อพฤติกรรมการใช้จ่าย การออม และการลงทุน ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจคืออะไร ปริมาณเงินในระบบหมายถึงปริมาณเงินที่หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจทั้งหมด ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของเงินสดในมือประชาชน เงินฝากในธนาคารพาณิชย์ หรือแม้แต่เงินที่ธนาคารกลางสร้างขึ้นมา ปริมาณเงินเหล่านี้มีผลต่อความสามารถในการใช้จ่ายของคนและธุรกิจ ธนาคารกลาง เช่น ธนาคารแห่งประเทศไทย จะคอยดูแลไม่ให้เงินในระบบมากเกินไปจนทำให้เงินเฟ้อสูง หรือน้อยเกินไปจนเศรษฐกิจซบเซา ความเชื่อมโยงกับการลงทุน หนึ่ง เมื่อปริมาณเงินในระบบเพิ่มขึ้น ธนาคารมีสภาพคล่องมากขึ้น สามารถปล่อยกู้ได้ง่ายขึ้น ดอกเบี้ยมักจะต่ำลง นักลงทุนและธุรกิจจึงมีแรงจูงใจในการกู้เงินเพื่อขยายกิจการ หรือเริ่มโครงการใหม่ๆ การลงทุนในหุ้นและอสังหาก็มักคึกคักตามไปด้วย สอง เมื่อปริมาณเงินในระบบลดลง เงินกู้หายากขึ้น ดอกเบี้ยสูงขึ้น นักลงทุนและผู้ประกอบการจึงชะลอการลงทุน การหมุนเวียนของเงินในเศรษฐกิจลดลง ส่งผลให้บรรยากาศการลงทุนซบเซา ตัวอย่างจากสถานการณ์จริง ในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ รัฐบาลและธนาคารกลางหลายประเทศ มักใช้มาตรการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบ เช่นการลดดอกเบี้ย หรือทำ คิว อี หรือ quantitative easing เพื่อเพิ่มปริมาณเงิน กระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายและลงทุน ในทางกลับกัน หากเศรษฐกิจร้อนแรงเกินไป เงินเฟ้อพุ่งสูง ธนาคารกลางจะดูดเงินออกจากระบบ เช่นการปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อชะลอการกู้ยืมและการลงทุน สำหรับประชาชนและนักลงทุน ความเข้าใจเรื่องปริมาณเงินจะช่วยให้เราประเมินแนวโน้มการลงทุนได้เช่น ถ้าเห็นว่านโยบายการเงินกำลังผ่อนคลาย มีการลดดอกเบี้ย เราอาจคาดได้ว่าตลาดหุ้นและอสังหามีโอกาสเติบโต ถ้าเป็นช่วงเข้มงวดการเงิน ดอกเบี้ยสูง นักลงทุนควรระมัดระวัง เพราะการกู้ยืมลงทุนจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้น สรุป ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดอุณหภูมิของการลงทุน เมื่อเงินไหลเวียนมาก เศรษฐกิจและการลงทุนก็มักเติบโต แต่เมื่อเงินตึงตัว บรรยากาศการลงทุนก็มักชะลอตัว การติดตามนโยบายการเงินของธนาคารกลางจึงเป็นเหมือนเข็มทิศ ที่ช่วยให้นักลงทุนและประชาชนทั่วไป เข้าใจทิศทางเศรษฐกิจ และเตรียมตัวรับมือได้อย่างมีเหตุผล